อันนี้เป็นแลกเกอร์ด้านของบอดี้นะครับ
ชิบหายเลยกูว่าเนี่ย
นี่ไม่ได้มาได้ไงเนี่ยโอ้ตายตายเดี๋ยวชิ้นงานที่มันนี่ขึ้นตุ่ม ซีเมนไนท์แบบนี้นี่นะครับ คือชิ้นนี้ไม่ได้ลูบน้ำนะ ตอนนี้สันนิษฐานเลยว่าชิ้นไหนที่ไม่ได้ลูบน้ำมันจะเป็นซีเมนไนท์ มาดูชิ้นนี้ก็เลยทดสอบดูเห็นไหมครับเป็นจริงๆด้วยนะครับเป็นจริงๆด้วย
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาอยู่กับช่องช่างหนุ่มประธานสุธรรมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู แลกเกอร์เคลือบด้านนะครับคุณผู้ชมเป็นอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์เล่นรถรุ่นอะไรเนี่ย
ไบ บิ๊กไบ
บิ๊กไบค์นั่นแหละรู้แล้ว
ER6N ครับ
ER6N คาวาใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องเขาบอกขี้เกียจทำสีเงานะครับขี้เกียจเช็ดฝุ่นจับบ่อยแล้วขี้เกียจเช็ดนะครับก็คือเลยอยากจะเคลือบด้านนะครับ นี่ชิ้นงานนะครับเคลือบไปแล้วด้วยผลิตภัณฑ์ของเคลือบด้านยี่ห้อหนึ่งนะครับ ยังด้านไม่ถูกใจนะยังด้านไม่ถูกใจก็คือมันค่อนข้างจะเงา 60% เลยมันไม่ด้านเลยไม่โดนใจนะครับ
ไม่ใช่ ตัวบอลท่านดู
เดี๋ยวอ่ะชิ้นงานที่ยังไม่ได้ลูบ นี่ มันไม่ด้านเลยนะครับมันวาวมันมากๆเลยอันนี้คือเคลือบด้าน แบรนด์หนึ่งนะครับผมไม่ขอเอ่ยก็เลยอยากได้ด้านกว่านี้นะครับทีนี้ก็เลยจะให้ใช้ของบอดี้นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ นี่นะครับบอดี้ C9 C495 495นะครับเป็นแลกเกอร์กึ่งด้านนะครับผมเคยพ่นถังน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วคันหนึ่งนะครับก็เนื้อมันด้านนะครับเนื้อสัมผัสด้านกว่านี้นะครับน้องเขาก็อยากได้ด้านกว่านี้อันนี้มัน หน้ามันนิดนึงมันไม่ด้านเลยนะครับฝุ่นมาจับก็ยังมองเห็นฝุ่นชัดเจนอยู่นะครับก็เลยจะลองใช้ตัวนี้บ้างนะครับติดตามชมกันนะครับว่าผลงานที่ออกมานะครับมันจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมกันครับ แลกเกอร์ด้านของบอดี้สูตรนี้เป็นสูตร 41 นะครับคุณผู้ชมก็เป็นกึ่งด้านนะครับไม่ใช่ด้านทักทีเดียวนะครับ ก็ อัตราส่วน4:1นะครับแล้วก็เติมทินเนอร์ใส่เข้าไปอีก 10% นะครับเพื่อเจือจางนะครับทินเนอร์ที่ใช้ก็เป็นทินเนอร์ 2K นะครับก็แนะนำว่าให้เป็นทินเนอร์ 2K นะครับผม เราจะผสมเข้าไปในถ้วยเลยนะครับจะใช้สเกล4:1นะครับคุณผู้ชม จะผสมไปที่เลข5นะครับแล้วก็จะใส่ทินเนอร์ 10% 10% ของ 41 จะอยู่ตรงนี้ นะ นี่นะครับ จะอยู่ขีดที่2นะครับ จะผสมใส่ในถ้วยนี้เลยนะครับเราจะใช้กาซาต้านะครับพ่น ซาต้า 7X 5005 หัวระบบ RP 1.3 นะครับ จะเคลือบซ้ำเข้าไปนะครับ นี่นะครับข้างบนมันจะเป็นเหมือนกาวเรซินนะครับเนื้อด้านมันจะอยู่ข้างล่าง คนให้เข้ากันก่อน เหมือนวุ้นเลย
มันเป็นกาว
<laughs> น่าจะเหมือนกาวเลย เอาเหล็กหาได้เลย เหล็กหานี่ จะใส่ที่เหนือมานี่
บ่ได้โพดตัว
เอาไปยัง โอเค ทีนี้นะนี่ ปึ๊บอีกนิดนึง นิดเดียว <laughs> ก็นิดเกิน เอาละใส่ฮาร์ด
นิดหน่อยนะ
นี่นะครับ5ขีดบน โอเคคนก่อน คนค่อยใส่ทินเนอร์ 10% ครับ เนื้อเขาจะไม่ใสนะจะเป็นขุ่นๆน่าจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแลกเกอร์ด้านนะครับ มันจะเป็นขุ่นๆ ใส่ทินเนอร์โอเคเลยครับ ดมเยอะ
โอ้ย
10 10 10 10อยู่ตรงนี้นี่ โอเค
ที่เที่ยงมันไว้ดม
เพียงแค่นี้นะครับก็พร้อมที่จะพ่นแล้วผมจะให้เจ้าของรถพ่นเองนะครับช่างเรียนนี่ไม่ต้องไปนี่ไปไหนอ่ะไปเปิดพัดลมเหรอ
ห้อย
เอา ปาดเลยไม่ต้องกอง แค่นั้นแหละ
บ่เคยใส่เนาะ
<laughs> ก็ เดี๋ยว ฝั่งนี้จับไว้ หมุนครึ่งเกลียวอย่าให้มันเลยล็อกนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นี่ หมุนให้มาสุดตรงนี้ นิดนึงอ๋อ คว่ำ
โรงแรม
แล้วก็เปิดฝาจุกด้วย นิดนึง
อยู่
ใจลม 2.2 เปิดม่านสุด อันนี้ปรับไว้แล้วอันนี้ 2.2 กดใกล้กดค้างไว้ อย่ากดสีแค่กดลมพอ <laughs> เฮ้ยเล่นเอาไหมลมไม่มา <laughs> เพิ่งจะได้ที่ดักน้ำมาใหม่ครับ เพิ่มแรงลม จะได้เกรดมาใหม่ กดค้างโอเค ประมาณนี้นะครับ 2.2 จัดเลย อัดเลยนะ เก่งมากเก่งมาก นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้ของเราออกมาเนี่ยเป็นขี้เลยเว้ย
ใช่ ตรงไหนที่มันเป็นหางละอองนะมันจะเป็นแบบสากๆเลยนะเพราะฉะนั้นต้องกดให้เนียนให้ฉ่ำนะครับตอนนี้ที่เคลือบใหม่มันยังดูเงานะครับเดี๋ยวเราต้องรออีก รอให้เวลามันเซ็ตตัวนะครับนี่นะครับฝั่งนี้ที่พ่นไปแป๊บเดียวนะครับ ก็เริ่มด้านแล้วนะครับนี่นะครับ พวกนี้เดี๋ยวมันก็จะเริ่มเซ็ตตัวไปเรื่อยๆนะครับผม
แกม
อันนี้คือพ่นใหม่นะครับพ่นใหม่อัดเปียกๆฉ่ำๆเลยนะครับ แล้วทีนี้อันนี้ก็ผ่านมาไม่น่าจะถึง1 นาทีนะมันเริ่มซีดเริ่มด้านแล้วนะครับ ก็ไปเรื่อยๆครับผม อันนี้เป็นแลกเกอร์ด้านของ body นะครับ
ที่หายเลยกูว่าเนี่ย
นี่ไม่ได้มาได้ไงเนี่ยโอ้ตายตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชิ้นอื่นก่อน
ไปมาไปมา เออตัวนี้ไม่รู้น้ำมีตัวนี้อยู่ แม่นี่ดิ เฮ้ย ตัวไหนไม่รู้น้ำมึงระวังไว้ เรียบร้อยเลย
โอ้ช่างเลนอัดแบบโหดเลย โหดมากอัดโหดมาก
ได้เดี๋ยวดูลูกน้ำก่อน
นี่เลนมึงจะกลับจับกาซาต้าครั้งแรกนะครับ อัดโหดมากอัดโหดมาก ยังเหลือนะครับผม ชิ้นงานน้องเขามีปัญหานะครับ ไหนอ่ะนี่ คือชิ้นงานที่มันนี่ขึ้นตุ่ม ซีเมนไนท์แบบนี้นี่นะครับ คือชิ้นนี้ไม่ได้ลูบน้ำนะ ตอนนี้สันนิษฐานเลยว่าชิ้นไหนที่ไม่ได้ลูบน้ำมันจะเป็นซีเมนไนท์ มาดูชิ้นนี้ก็เลยทดสอบดูเห็นไหมครับเป็นจริงๆด้วยนะครับเป็นจริงๆด้วย ชิ้นไหนที่ลูบน้ำแล้วจะไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้น ชิ้นนี้ลูบยังเนี่ย ลูบสกอตไบรท์ก็พอมั้ง ลูบน้ำแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับชิ้นไหนที่ไม่ลูบมันจะขึ้นหลุมซีเมนไนท์อันนี้ไม่รู้นะครับว่าเป็นด้วยสาเหตุอะไร ตอนนี้น้องเขากำลังแก้ไขอยู่นะครับ เรามาดูถังน้ำมัน ที่พ่นไปก่อนหน้านะครับ รอบแรกเลยนะครับนี่นะครับ ผิวที่ได้จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ คงจะถูกใจแล้วนะครับทีนี้ ก่อนหน้านั้นนะครับใช้อีกแบรนด์หนึ่งคือเขาก็เป็นผิวแบบนั้นนะครับแต่ว่าน้องเขาไม่ชอบ มันจะมีความเงาเยอะกว่าความด้านแต่ตรงนี้นะครับเป็นแบบด้านเยอะกว่าเงานะครับ น้องเขาต้องการแบบนี้นะครับ สวยงามแล้วครับแบบนี้ กำลังแก้ไขชิ้นงานอยู่นะครับ นี่นะครับกำลังเร่งขัดอยู่เป็นสกอตไบรท์นะ เราใช้สกอตไบรท์ลูบนะครับไม่ได้ใช้กระดาษทรายนะครับ แค่ลูบขัดสร้างเส้นเท่านั้นนะครับ เพื่อจะเคลือบแลกเกอร์ ไอ้นี่ก็แบบยังไงเหมือน double clear เลยไหม มัน <laughs> เคลือบทับสองเที่ยวแล้วแต่ double clear ด้านอยู่คิดดู <laughs> แทนที่จะ double clear แล้วมันจะเงาฉ่ำใสขึ้นเรา double clear ให้มันด้านลงเป็นไงครับ นี่นะครับ ดำดุนะครับดำดุเลย อันนี้เป็นผิวแลกเกอร์ด้านที่ได้นะครับ เป็นไงเรียนถูกใจไหมแบบเนี้ยนั่น เอาทางเลยครับแก้วเลย ถ้าพี่น้องท่านไหนชื่นชอบผิวงานแบบนี้นะครับ ก็คือผิวด้านๆแบบนี้นะครับก็ช่วยปกป้อง ชั้นสีของเรากันรอยขีดข่วนได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกทางเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับผมสำหรับแลกเกอร์ด้านของ HB Body นะครับ C495 นะครับผมเป็นแลกเกอร์อันนี้เป็นแลกเกอร์ที่กึ่งด้านนะอันนี้กึ่งด้านแล้วก็มีด้านอีกตัวหนึ่งก็คือด้าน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 เลยนะครับตัวนี้มันยังกึ่งด้านยังด้านขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ยังด้านขนาดนี้ถ้าเป็นด้านด้านล่ะจะเป็นยังไง <laughs> ตัวนี้ก็สวยแล้วนะครับมันจะมีความมันนิดๆหนึ่งนะครับไม่กระด้างเกินไปนะครับผมจะลองสัมผัสดู เนี่ยครับลื่นนะครับ พ่นไปแป๊บเดียวนะครับสัมผัสได้แล้วนะครับถือว่าแห้งเร็วเซ็ตตัวเร็วมากๆนะครับ คุณผู้ชมจะเคลือบ1เที่ยวหรือ2เที่ยวก็ได้นะครับ นี่นะครับสวยงามสวยงาม ดูดุดีเนาะดูโหดดูดุดี เรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ดำด้านสไตล์เรียบๆเลยสวยงามครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมก็สุดท้ายแล้วนะครับผม ผลงานที่ออกมานะครับการเคลือบแลกเกอร์ด้านนะครับก็จะได้ผิวหน้างานประมาณนี้เลยนะครับก็สวยงามนะครับ นี่เลยนะครับก็มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยว พวกที่เหลือก็ให้เดี๋ยวให้ช่างเลนพ่นต่อไปนะครับก็รู้แล้วแหละว่า มันได้ผิวงานประมาณนี้นะครับพวกนั้นก็เดี๋ยวช่างเลนจะแก้ไขไปนะครับอันนี้เป็นรถของน้องเขาเองนะ รถเป็นรถของน้องเขาเองนะครับ โอเคนะครับถ้าสนใจสินค้าอะไรไงก็ลองติดต่อทักเข้ามานะครับผมสำหรับแลกเกอร์ด้านนะครับของบอดี้นะครับคุณผู้ชม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนไปเล่นลากล้องแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคครับคุณผู้ชมฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ อันนี้คือเพิ่งจะพ่นเสร็จไปใหม่ๆนะครับยังไม่เซ็ตตัวนะครับ พ่นให้ได้ผิวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมอย่าพ่นให้เป็นผิวละอองสากนะครับต้องพ่นให้ได้แบบนี้นะครับ ผิวเขาถึงจะเรียบเนียนนะครับผมพอแลกเกอร์มันเซ็ตตัวแล้วมันก็จะเริ่มซีดด้านลงไปนะครับตามสไตล์ของแลกเกอร์ด้านนะครับ